มา โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับทำ ลง YouTube ให้กันแล้วกัน อ่ะหัวข้อเรื่องของการสร้างเพจนะครับใน ในสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ แต่ว่าผมจะสอนถือโอกาสสอนเจ้ารถนะครับ รถแล้วกันรถสุคนนะครับ แล้วก็แหนม ฟ้าใสแหนมหมูฟ้าใสจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็การที่เรามี product นั้นเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ การที่มี product นั้นเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ทีนี้การจะทำยังไงให้คนรู้จัก product ของเรานั้นสำคัญกว่า นะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีสินค้าที่ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวอัพลง YouTube ให้นะครับ เราก็ไปเปิดดูนะ เราไปทำตามนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ ก็ สิ่งสำคัญที่ควรจะทำก็คือควรจะทำเพจ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปที่เพจ ไปที่ Facebook รถสุคนก่อนนะครับ ก็ของเจ้ารถนะครับ ก็เปลี่ยนหน้าโปรไฟล์เป็น เอ่อเดี๋ยวผม จะปูพื้นฐานให้ <coughs> ว่ามันสำคัญยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะสอนขมวดทำแล้วมันจะได้กลุ่มลูกค้าเป็นใครที่ไหนอย่างไร อันนั้นสำคัญที่สุดนะครับ การที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เรามี product แล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรจะมีก็คือเรื่องของกลุ่มลูกค้าเนาะ กลุ่มลูกค้าของเราคือใคร แล้วจะเอาลูกค้านั้นมาจากไหน อันนั้นสำคัญ ส่วนใครที่เข้ามาเห็นอยากจะทำตามนะครับ ก็ลองไปทำตามนะ มันมันสมควรจะต้องทำ ผมมีเวลา แชร์ให้ประมาณสัก สิบห้า นาที เดี๋ยวทำแบบสั้นๆให้ อันนี้ดีละ เป็นอันนี้แต่นี้มัน Facebook นะครับ Facebook แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook ก็จะเห็นอยู่มีประมาณเท่านี้นะครับ มีอยู่ประมาณเท่านี้ อ่า เพื่อนน้อยนะครับ แรกๆเวลาเวลาที่เราขายของออนไลน์เนี่ย คนที่ช่วยเราซื้อเนี่ย ส่วนมากก็เป็นคนใกล้ตัวเพื่อนพิษเพื่อนสนิทญาติญาติพี่น้องช่วยซื้อไปก่อนนะครับ มันก็จะมีกำลังใจแบบพุ่งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แต่เมื่อขายไปสักระยะหนึ่งคนที่เขาช่วยซื้อ หรือใดๆก็แล้วแต่มันอาจจะมันอร่อยนั่นแหละนะครับ แต่ประเด็นคือว่า ทุกคนกินประจำประจำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดความเบื่อถูกต้องไหมพอมันเกิดความเบื่อเนี่ยกราฟมันก็จะค่อยๆพุ่งลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะอาจจะหายไปเลยในช่วงที่กราฟพุ่งลงแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเขียนให้แบบนี้ นะครับสำคัญอยู่ที่ว่าคุณจะทำยังไงให้กราฟนั้นมันพุ่งขึ้นเหมือนเดิม โดยที่กลุ่ม target หรือกลุ่มเป้าหมายตรงเนี้ย ไม่ใช่กลุ่มเดิมละ ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนใน Facebook เรา ไม่ใช่คนกลุ่มนี้ ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook ไม่ใช่ญาติพี่น้องเรา แต่เป็นคนคนกลุ่มอื่น ที่อยากให้เขาได้ชิมผลิตภัณฑ์ของเรา ได้กินผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ได้กิน product ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ต้องเป็นคนกลุ่มอื่นนะครับ สาระสำคัญที่สุดคนกลุ่มแรกคือคนที่ให้กำลังใจเราเท่านั้นนะครับ คนกลุ่มต่อไปนะครับ คนที่เป็น ลูกค้าที่ไม่รู้จักเรามาก่อน นั่นคือสำคัญนะครับ มันจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่เราควรจะต้องทำเพจ เพราะ Facebook มันไม่ได้เหมาะเกี่ยวกับการขายนะครับ Facebook มันไม่ได้เหมาะกับการขาย มันเป็นเพื่อนสื่อโซเชียลทาง ทางทาง Facebook ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับเป็นเป็นเพื่อนๆเป็นสังคมออนไลน์เท่านั้นนั่นคือ Facebook ไม่ได้สร้างมาเพื่อทำการค้าขายการที่เราโพสต์อย่างเงี้ยครับโพสต์เกี่ยวกับการขาย เกี่ยวกับอะไรที่เป็นเชิงพาณิชย์นะครับมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยเขาจะบล็อกเขาจะบล็อกการมองเห็นนะครับก็คือเวลาที่เราโพสต์เนี่ย จะไม่ค่อยให้คนได้เห็นมากดไลค์เท่าไหร่สังเกตมันจะน้อยนะครับ คนเห็นจะน้อยนะครับคนเห็นจะน้อยถ้าเราไปโพสต์แบบเชิงพาณิชย์แบบนี้ค้าขายอย่างเงี้ยมันมันจะเห็นน้อยนะครับผมเองก็เช่นกันนะครับแต่ผมต้องบอกก่อน Facebook ผมนั้น ผมทำไว้เพื่อเขาเรียกว่ารำลึกความหลังเท่านั้นหรือเป็นพลังบวกสำหรับผมเท่านั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้เจาะจงเพื่อที่จะ ให้ใครมาสนใจเรื่องการขายนะครับแต่ว่าบางทีผมอัพคลิปอัพอะไรขึ้นมาเนี่ยเราอยากจะอัพคลิปใน Facebook เราเพื่อเป็นเขาเรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็จดจำเท่านั้นนะครับเป็นที่ระลึกถึงช่วงจดจำ เท่านั้นนะครับดังนั้นมันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของใครของมันนะครับดังนั้นผมก็จะไม่ได้แคร์ว่า Facebook ผมไม่ต้องการยอดไลค์นะครับแค่ต้องการว่าเรา อาจจะให้ญาติพี่น้องเราหรือเพื่อนสนิทกันที่ได้เห็นก็พอแล้วนะครับมีไม่กี่คนผมตั้งไว้แค่นั้น นะครับแต่รถสุคนเนี่ยก็ควรที่จะ ตั้งไว้ให้มันแตกต่างกว่านั้นนะครับก็ควรจะต้องมี กลุ่มลูกค้าที่เยอะดังนั้นควรจะต้องมีเพจอันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะ เมื่อมีเพจแล้วทำไงอันนี้รถตามตามพี่ทันนะขออนุญาตจิบกาแฟ ก่อนที่จะไปเข้าถึงขั้นตอนการทำนะครับ เอ่อ เมื่อเรา เมื่อเรามีเพจแล้วนะครับต่อไปเขาเรียกว่าการทำโฆษณาหรือยิง ad โฆษณาซึ่งการยิง ad โฆษณาเนี่ยมันมีด้วยกัน หลายหลายอย่างนะครับ ในสื่อโซเชียลมีเดียมันมีออฟไลน์กับออนไลน์นะครับมันเหมือนอสังหานี่แหละ ออฟไลน์ถ้ารถสุคนไปขายในหมู่บ้านไปขายในอำเภอนะครับเขาเรียกว่าออฟไลน์ออฟไลน์ก็คือเดินไปขายไปขายตามตลาดนัดไปขายให้กับเพื่อนๆที่รู้จักกันสิ่งนั้นเขาเรียกว่าออฟไลน์นะครับเขาเรียกว่าออฟไลน์นะครับส่วนออนไลน์ออนไลน์มันมีด้วยกันหลายอย่างและตอนนี้มีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Facebook Ad นะครับ YouTube Google นะครับหรืออ่า TikTok Reels ที่เป็นของ Facebook ก็จะเป็น Reels นะครับก็จะมีก็จะมีของพวกนี้ขึ้นมานะครับมากมายนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันประหยัดต้นทุนที่สุดแล้วสิ่งที่เป็น product ของเจ้ารถเนี่ยนะครับควรจะต้องทำก็คือ TikTok กับ Reels นะครับต้องทำคลิป ขึ้นมาไปหัดเล่นคลิปนะครับอย่าไปอายครับคนที่เอาตังค์มาให้เรา นะครับเราต้องขอบคุณเขานะครับไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปกลัวว่า ใครจะรู้จักเราหรือไม่รู้จักเราไม่ต้องอายครับเพราะในโลกออนไลน์นั้นนะไม่มีมืออาชีพจริง <coughs> ไม่ไม่มีมืออาชีพจริงๆนะฮะอันนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าเอ่อไม่ต้องไปกังวลนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดนึงอันนี้อารัมภบทให้ให้รถไปนั่งดูนะแล้วก็ เอ่อให้เข้าใจนะ อ่ะ TikTok อ่ะ TikTok เดี๋ยวนี้มันมี TikTok Shop ด้วยนะผมไม่เคยเข้า TikTok ทางเฟซทางคอมพิวเตอร์นะผมไม่รู้ว่าอย่างอ่ะมันมีอยู่เห็นไหม อันนี้ก็เห็นไหมครับว่า เห็นไหมฮะ
สะดวกหรือยัง
อันนี้เขาทำเป็นเขาทำเป็นเป็น story เลยนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ
บอกแล้ว
ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวนะให้ดู
ปกติไม่กล้า เอ็งฟังคำถาม
มันแชร์ทุกอย่างจริงๆนะ TikTok
พ่อกับลูกคุณผู้ชมดูเรื่อง
ถ้าเราดูสิ่งไหนนะครับ เอ ไอ มันจะรู้ว่าพฤติกรรมลูกค้าเราคือใครนะฮะ
เราก็เท่ซะด้วยอ่ะ
อ่ะ ทำไปเถอะนะฮะเนี่ยบ้าๆบอๆเขาก็ทำไป
เราก็เท่
ยุคนี้เป็นยุคของคนบ้านะ ผมต้องบอกก่อนนะ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของคนปกติ อ่ะเนี่ยของเจ้านี้ขึ้นมาเต็มเลย
Body มันให้อะค่ะ
อ่ะ เปิด เห็นไหมเป็นยุคที่เขาสอนวิธีการแชร์นู่นแชร์นี่แชร์นั่น
จะนั่ง
อันนี้ก็ขายของเห็นไหม แต่เราไม่ต้องไปทำอย่างนั้นนะ
นี่ จะนั่ง
เราเอ่อผมแนะนำรถทุกคนเนี่ยให้ทำแบบขั้นตอนการทำนะครับ อะไรพวกนี้ขั้นตอนการทำแหนม แหนมรสสุคนแหนมใบตอง ใบตองเลือกแบบไหน แหนมซื้อหมูแบบไหน หมูมีอะไรบ้าง เครื่องเทศมีอะไรบ้าง การประกอบต้องสะอาดนะ พวกถ้วยจานชาม กระมังเนี่ยควรจะเป็นสะอาด ถ้าเป็นพลาสติกก็พลาสติกสีขาวล้วน อย่าเอาลายๆมานะครับ ขาวล้วนๆสีเมลามีนที่มันขาวล้วนๆ หรือว่าถ้าเป็นจานชามก็เป็น ถ้าเป็นสเตนเลสได้ก็จะดีครับ แล้วก็พยายามจัดขั้นตอนการประกอบเนี่ย ถ้าเราจะทำลงเป็นคลิปหรือลง TikTok ลง Reels เนี่ย ก็ควรจะต้อง เอ่อสะอาด clean นะครับ พื้นที่ประกอบอาหารนั้นก็ต้องสะอาด ใบตองนั้นมีการเช็ดไหม การล้างการเช็ด การผึ่งให้มันอ่อน การเอาเอ่อแม้แต่ขั้นตอนอย่างเช่นเราใส่เตาถ่านแล้วก็ใบตองไปอังๆให้มันเขาเรียกว่าให้มันอ่อนตัวเนี่ย ก็ต้องใส่ใจนะครับ ก็ต้องใส่ใจ นะฮะ ก็ต้องใส่ใจอ่ะบันทึกอยู่นะ ดังนั้น เมื่อภาพออกมาแล้วมันต้องสวยอย่างไม่ต้องจำเป็นจะต้องเป็น production แบบมืออาชีพนะครับ ใช้กล้องโทรศัพท์เนี่ยแหละถ่าย แล้วตัดออกมาเป็นช่วงไปฝึกตัดนะ ไปฝึกตัดเอ่อไปฝึกตัดใน Reels ใน TikTok ซึ่งมันจะมีช็อตในการตัดสั้นๆอยู่ ตัดแล้วลงทุกวันนะฮะ ตัดแล้วลงทุกวันทำเป็นตอนทำเป็น Ep นะครับ เขาไม่ได้อ่ะ อย่างอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ตอนคือคือ TikTok เนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ต้องวัตถุประสงค์เนี่ยมันไม่ได้ยาวนะ แต่ว่ามันต้องการให้คนเนี่ยทำเป็นช็อตสั้นๆ คนดูคลิปทุกวันนี้ไม่ได้ดูยาวนะ ดูแค่ สิบวิห้าวิสิบวินะครับ ไม่ได้ยาวเลย ดังนั้นไปตัดช็อตอย่างเงี้ยตัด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 มาลงทุกวันใน TikTok นะครับ เนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะไปกดดูแล้วก็จะไล่ดูไปเรื่อยๆเอานะครับ ขั้นตอนการเตรียมใบตองก็ช็อตหนึ่งขั้นตอนการเตรียมหมูก็ช็อตหนึ่งขั้นตอนเดินไปซื้อหมูก็ช็อตหนึ่งขั้นตอนเตรียมห่อก็ช็อตหนึ่งการห่อยังไงก็ช็อตหนึ่งทำไปอย่างเงี้ยลง TikTok ทำเป็น story แบบนี้ลงใน TikTok นะครับ มัน TikTok เนี่ยมันมี TikTok Shop ด้วยยิง ad ได้ด้วยนะครับ มี TikTok Ad เหมือนกันนะครับ ยิง ad โฆษณาใน TikTok ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นไปทำนะครับ แล้วก็ใส่ใจตรงนี้ TikTok อันนี้ก็ต้องทำ แต่ง่ายที่สุดที่ผมจะพูดถึงก็คือ Facebook นะครับ มันจะง่ายสุด Product แต่ละ Product มันไม่เหมาะ โซเชียลมีเดียเนี่ยมันไม่ได้ว่าจะเหมาะกับทุกตัวนะครับ กับกับผลิตภัณฑ์หรือกับ Product นะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเรื่องของแหนมสดฟ้าใสเนี่ยใน TikTok ก็เหมาะใน Reel ก็เหมาะผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์มันจะไม่ได้เหมาะกับพวก Reel หรือ TikTok เท่าไหร่ มันจะเหมาะกับการทำ Facebook Ad หรือว่า Google Ad YouTube Ad อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเหมาะกับทางพวกนี้มากกว่านะครับ แต่ของรถนั้นเหมาะแล้ว อย่าอย่ามองข้ามนะอ่ะทีนี้จะย้อนกลับไปให้ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของกลุ่มลูกค้าเรา ประเด็นแรกเลยจับจังหวัดพิจิตรก่อน เห็นจังหวัดพิจิตรไหม บ้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูบ้านเรากันนะครับ บ้านรถสุคนนะครับอำเภอโพธิ์ทะเลนะครับ น่าจะเป็นตรงนี้อ่ะอ่าบนสูงคอนกรีตอ่าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ หมู่บ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับอ่าอันนี้คือตำแหน่งที่ตั้งของเรา ดังนั้นจังหวัดพิจิตรมันทั้งจังหวัดนะ เดี๋ยวขอย่นลงอีกนะครับบ้านเราอยู่ประมาณตรงนี้ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือตำแหน่งบ้านเรา ดังนั้นต่อไปนี้รถต้องหาลูกค้าเราให้อยู่ในจังหวัดพิจิตรก่อนนะครับ รัศมีเชื่อมนครสวรรค์ประมาณนี้นะครับ รัศมีประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือรัศมีเรเดียนประมาณนี้เลย นั่นคือเรื่องของกลุ่มลูกค้าเราเอาในพิจิตรก่อนนะครับ เอาคนในจังหวัดเราให้ได้ลองชิมก่อน แล้วค่อยขยับมาหลาย ๆ จังหวัด แล้วก็ขยับไปทั้งประเทศนะครับ แหนมเราสามารถส่งได้ทั้งประเทศ ทุกวันนี้มันมีโลจิสติกนะครับ ส่งได้ทั้งประเทศไทยเลย สำคัญคือพัฒนาคุณภาพให้ได้ ขั้นตอนการถ่ายคลิป ขั้นตอนการทำรสชาตินะครับ เนื้อหมูที่เลือกมาต้องเป็นหมูชั้นดี ตัวเขาเรียกอะไรหนังมันอะไรเงี้ย ก็ต้องเป็นหนังที่ดีแล้วก็สะอาดสดนะครับทำให้มันได้ เสร็จแล้วมาทีนี้มาขั้นตอนการสร้าง Facebook เดี๋ยวจะสอนยิง ad พวกนี้อีกทีนึงนะครับอ่ะทีนี้ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นมันจะเกิด เดี๋ยวพี่จะขอรัดมาว่า พูดเร็วๆให้นะ เพราะตอนนี้เดี๋ยวมีทีมงานเข้ามาทำงานกันละ เราก็จะมายิง ad แบบนี้ครับ อันนี้จะเห็นว่าผมจะยิง ad เนี่ยเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์เต็มไปหมดเลย เดือนนึงก็หลายแสนบาท เออเดือนปีนึงก็หลายแสนนะครับ เป็นล้านแหละ แต่ถ้าของรถสุคนเนี่ยตั้งเป้าเดือนละประมาณ สามพัน ห้าพัน พอนะครับ ยิง ad เดี๋ยวสอนยิง ad ให้นะครับ ยิงแค่นี้เนี่ยให้เกิดเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าลูกค้าออเดอร์มา ออเดอร์มาใน inbox นี่แหละนะครับ ออเดอร์มาแน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวสร้างเพจเสร็จสิ่งที่รถสุคนจะต้องทำฟังผมให้ดีนะครับ สร้างเพจให้ดูดีสะอาดนะครับ รูปแม่ค้าก็สื่อไปทั้งรูปแม่ค้าไม่ต้องสื่อไปรูปแม่ครอบครัว อย่างเช่นมีการใส่เอี้ยมนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ แต่เห็น branding เป็นรูปเราก็ได้นะครับ การแต่งตัวต้องสะอาดนะฮะ อาหารคือต้องสะอาด พวกหมาแมวนะครับ อย่าเอาเข้าเฟรมกล้องเด็ดขาดนะ อย่าเข้าเฟรมกล้องเด็ดขาด จริงๆเนี่ย จริงๆเนี่ยอยากจะบอกว่า พลอยพลอยพลอยมาสองสักครู่นะครับ พลอยพลอยพลอยพี่บานออกไปซื้อบุหรี่พี่ซองนึงสิ เอ่อ ทีนี้ทีนี้นะครับเรื่องของอาหารเนี่ยจริงๆมันมาจากพวกเราในก้นบึ้งมาจากใจเราของแม่ค้าอยู่แล้ว คือต้องสะอาด การแต่งตัวต้องสะอาด จานชามจานชามถ้วยหม้อต้องสะอาดนะครับ การแต่งตัวแม่ค้าต้องสะอาด บรรยากาศรอบข้างต้องสะอาดนะครับ ต้องไม่ใช่ว่ามีหมามีแมวเดินให้ขวักไขว่สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวอัดคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวออกไปหาครับ
เดี๋ยวบอกบอกไว้ให้แล้วค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ต้องต้องสะอาดนะครับ ต้อง อย่าอย่ามองภาพละเลยเด็ดขาดมา ทีนี้พอถึงขั้นตอนนี้แล้ว ทีนี้ผมจะพูดถึงว่าแล้ว พี่บอมหาลูกค้ายังไง เอา Facebook ก่อนนะครับ Facebook เราก็ยิง ad เงี้ย ผมก็จะยิง ad ใน Facebook ของผมอ่ะอย่างเช่นเพจ Richland เนี่ยก็จะ ไปยิง ad โฆษณาใน Facebook เพื่อจะหากลุ่มลูกค้าที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ย ก็คือทั้งจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับ ผมจะมีหลายบัญชี ad นะครับ ผมจะมีหลายบัญชี ad อ่ะเผื่อใครโฉบมาดู <coughs> ผมสอนเรื่องโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับ ก็ <coughs> ยินดีนะครับ ถ้าเกิดจริงๆไม่ได้เอาไปลงใน YouTube นานแล้วเกี่ยวกับการสอนนะครับ ก็จะลงภาคอสังหามากกว่า ก็จะยิง ad พวกนี้จะเห็นว่าตัวเนี้ยของผมหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวผมจะยิงเพิ่มอีก สามสี่ แคมเปญนะครับ เพื่อไปหากลุ่มลูกค้าที่ไหนครับ ก็กลุ่มลูกค้าที่ผมจะขายนั่นเองนะครับ ส่วนของเจ้ารถเนี่ยก็จะเป็นพิจิตรทั้งทั้งจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็จะยิงไปทั้งจังหวัดพิจิตรเป็นรัศมีทั้งจังหวัดเลยนะครับ ถึงนครสวรรค์ก็ได้ ที่เราส่งได้ง่ายอ่ะลามมาถึงนครสวรรค์พิษณุโลกก็ได้ครับ เราจะยิง ad ไปหากลุ่มนั้น เดี๋ยวจะสอนในขั้นตอนต่อไป สิ่งที่รถสุคนจะต้องทำคืออะไรนะครับ ที่รถสุคนจะต้องทำหรือแหนมหมูฟ้าใสจะต้องทำก็คือสร้าง story ซะก่อน สร้าง story ในเพจตัวเองซะก่อน อย่างเงี้ยจะเห็นเพจผมไหมฮะ เพจ Richland นะครับ ก็จะมี ก็จะมีตัวเพจที่เป็นตัวโปรไฟล์เป็นรูปนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็ถ่ายรูปตัวเองนี่แหละลงไป ส่วนรูปตัวนี้รถสุคนก็เอารูปที่เป็นรูปของเอ่อแหนมตัวเองเนี่ยที่เป็นเบอร์โทรก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูดูอีกรอบ นะฮะ จะเห็นว่ารถสุคนเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยมันพอดีกับ ขนาดละเห็นไหมเนี่ยมันจะมีตกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะปรับแต่งให้ เดี๋ยวจะส่งไปให้ เดี๋ยวจะปรับแต่งให้มันตรงกรอบพอดีนะครับ คือว่าแหนมแหนมหมูฟ้าใสนะครับ สดสะอาดอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะทำใส่ให้แล้วก็ส่งไปให้มันให้มันพอดีขนาดของแบนเนอร์ตัวนี้นะครับ ขนาดของแบนช่องแบนเนอร์ตัวนี้พอดี อันนี้มันจะตกขอบนิดนึง นี่ขนาดเปิดจากคอมพิวเตอร์นะ แต่ไม่แน่ใจว่าเปิดจากโทรศัพท์เนี่ยมันจะเป็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปเป็นสอง step ให้นะครับ step แรกก็คืออ่ะถ้าถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับไม่ตกนะ คือต้องบอกก่อนว่าในโทรศัพท์กับในในโทรศัพท์เนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดู ในโทรศัพท์นะครับกับในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีแบรนด์มีขนาด banner ที่แตกต่างกันนะครับ เอาโทรศัพท์เป็นหลักนะครับ ถ้าโทรศัพท์ไม่ตกเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ ก็ไปไปลงในในในตัวเพจได้ มาทีนี้มาขั้นตอนการสร้างเพจกันนะครับ เดี๋ยวพี่อัดหน้าจอให้ไปพร้อมกัน แล้วก็ส่งไปแนบด้วยให้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้ขอพูดจะมันไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็มาที่ ที่ตัวคำว่าเพจนะครับ แต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์นะครับ ก็ไปที่คำว่าเพจเห็นไหมมันจะมีคำว่าเพจอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่คำว่าเพจคลิกคำว่าเพจแค่นั้นเองนะครับ ก็แตะไปที่เพจนะครับ แตะเข้าไปที่เพจนะครับ ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็มาที่สร้างใหม่นะครับ ก็กดสร้างเพจใหม่เท่านั้นเองเห็นไหมครับ ก็ก็ได้แล้ว ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็มาที่คำว่าสร้าง เห็นไหมก็จะขึ้นมาแล้วกดเริ่มเลยอย่างเงี้ยครับพอเริ่มเลยก็ใส่ชื่อเพจ ตั้งชื่อเลยแหนมแหนมสดแหนมหมูสดนะครับ ฟ้าใสก็ใส่เข้าไป หมวดหมู่อะไรก็ใส่เข้าไปอาหารก็ต้องใส่อาหารนะ ใส่อาหารนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้อันนี้พี่ไม่ขอสร้างให้ในโทรศัพท์นะ มันมันจะไปทีละ step พอสร้างเสร็จแล้วก็กดคำว่าถัดไปด้านล่างเห็นไหมด้านล่างเนี่ยกดถัดไปนะครับ มันก็จะให้ใส่หมวดหมู่เหมือนกับเหมือนกับอ่านี่แหละฮะเหมือนกับคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับอาหารเครื่องดื่มร้านอาหารอะไรเงี้ยอาหารเครื่องดื่มพวกเนี้ยก็กดติ๊กไปได้มันสามารถเซตได้หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็ใส่เข้าไปคำอธิบายก็คือแหนมอะไรยังไงรสสุคนสดสะอาดทำจากวัตถุดิบธรรมชาตินะครับดูดูแลขั้นตอนการผลิตอย่างดีนะครับ สูตรนี้ได้จากใครมาก็กล่าวถึงเขาบ้างเพื่อเป็นการสร้าง branding เรื่องของที่มาที่ไปของตัวผลิตภัณฑ์เราเอามาจากยายนีอะไรก็ว่าไปเพราะยายนีคือใครใครก็อยากรู้จักยายนีเนาะอ่ะก็จะได้มีคนถามในวันข้างหน้าเนี่ยเขามาอ่านเรื่องของคำอธิบายตรงนี้ก็ได้ใส่เข้าไป รูปก็เหมือนกันก็ใส่รูปที่รสสุคนใส่ใน Facebook นั่นแหละ แล้วก็รูปโปรไฟล์แนะนำให้ถ่ายรูปใหม่หรือถ่ายตอนถือแหนมก็ได้นะครับ packaging สำคัญนะรสสุคน packaging นั้นสำคัญนะครับเอ่อตอนที่เราห่อด้วยใบตองเนี่ยถือว่าดีแล้วมันคือออร์แกนิกมันคือธรรมชาติทุกวันนี้ทุกคนหนีหนีเรื่องของสารเคมีหนีเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอาหารที่มันทำให้เกิดสารพิษ ถุงพลาสติกหรือยางเนี่ยนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงโดยเฉพาะถุงพลาสติกนะครับส่วนตัวอีตัวที่เป็นเดี๋ยวนะอีตัวที่เป็นเอ่ออีตัวที่เป็น ถุงที่ไปใส่แหนมเนี่ยมีเอ๊ะอย่างนี้มีอีกอย่างหนึ่งนะรสสุคนนะครับแล้วก็ใครมาดูก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับรสสุคนเนี่ยผมรู้จักอยู่แล้วนะครับเป็นญาติกัน พี่มีเครื่องบรรจุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะของการซีลนะครับมีเครื่องซีลอยู่ที่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวให้เด็กมาชาร์จเช็คให้ เราสามารถซีลถุงแล้วตี branding ได้เลยนะครับตีแบรนด์ตียี่ห้อได้เลยแล้วก็ซีลถุงได้เลยมันจะปิดปากถุงมันถุงมันถุงเลนะครับมันถุงเลมันถุง มาม่าเลยนะครับเครื่องซีลที่มีอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อนว่ามันยังใช้ได้ไหม <coughs> แต่ว่าสำคัญต้องต่อยอดนะครับ ต้องต่อยอดเรื่อง packaging นะครับดังนั้นถุงมันต้องเป็นถุงทางทำนะครับถุง ถุงเดี๋ยวนะ ให้ดูนะ packaging นะ เดี๋ยวต้องต่อยอดแต่รสสุคนนั้นควรจะต้องทำขั้นฐานพื้นฐานให้ได้ก่อนนะครับก็คือว่า ไอ้พวกเครื่องเครื่องซีลพวกนี้ผมมีนะครับซีลถุงผมมีพี่มีอยู่นะครับเนี่ย packaging นะครับเอาให้มันดูสะอาดนะครับขั้นตอนแรกๆที่เราแพ็กเกจพันด้วยถุงมือที่ถุงเนี่ยที่ทำส่งมาให้พี่เนี่ยดีแล้วพยายามทำให้มัน ดีๆแบบนั้นแล้วติดติด branding ก็คือติดสติ๊กเกอร์ไปก่อนนะครับแล้วก็พอมันต่อยอดได้เนี่ยค่อยมาซีลถุงให้เป็นสุญญากาศหรือว่าเป็นซีลซีลถุงแบบ ให้มันดูดีอ่ะอย่างเงี้ยตัวซีลถุงมันจะเป็นอย่างเงี้ย ที่เขาซีลกันแบบเนี้ยแต่อันนี้มันเป็นกิ๊บล็อกนะครับแต่ว่าของพี่เนี่ยมันจะเป็นซีลเลย นะครับมันจะดูเป็นขนมเลนะครับ อ่ะเนี่ยแบบนี้นะครับก็ก็จะเป็นซีลได้ปากถุงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถตีวันผลิตได้ด้วยนะครับวันวันผลิตวันอะไรมันจะตีออกมาเลยนะครับก็อยู่ใน ห้องเก็บของในออฟฟิศนะครับก็ อยากให้ไปไล่ดูนะครับก็ประมาณนี้นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเป็นเป็นคลิปแรกเป็นตอนแรกแล้วกันนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมีใครสนใจก็ ไปลองทำดูสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็ควรที่จะต้องทำ ออนไลน์นะครับทำโซเชียลมีเดีย โอเคเนาะ ไปทำเพจใส่โปรไฟล์ใส่รูปนะครับ ใส่รูปตรงแบรนด์แบรนด์ของเรานะครับรูปตรงนี้นะครับรูปช่องเล็กเนี่ย ก็เดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนมันทำได้แทบทุกอย่างแล้วรูปเราก็สามารถแก้ไขย่ออยากขยายได้อะไรได้นะครับไอ้นี้ไม่ลงลึกถึงขนาดโปรไฟล์ว่าขนาดเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะจริงๆมันมีหมดพอได้ตรงนี้แล้วก็ต่อไปนะครับหัดถ่ายคลิปทำคลิปนะครับโดยใช้ TikTok หรือนะครับหรือใช้ Reel นะครับ อันนี้ถ่ายแล้วก็ทำเป็นคลิปออกมาแบบนี้ อันนี้ผมทำจากน่าจะ TikTok นะครับมันง่ายสุด TikTok แต่ตัวจริงๆเนี่ยผมใช้วิธีตัดต่อด้วยด้วยโปรแกรม ตัดต่อภาพยนตร์นะครับมันจะแตกต่างนะต้องบอกก่อนแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับใน TikTok ทำได้ใน Reel ก็ทำได้นะครับไปทำ ทำเสร็จแล้วก็เขาเรียกว่าบันทึกแล้วก็เอามาลงในช่องของเพจตัวเอง นะครับมันจะมี มันจะมีช่องบันทึกอยู่เห็นไหมมันจะมีช่องบันทึกอยู่นะครับ ใน TikTok ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ไปหัดทำดู แล้วทุกวันนี้เนี่ย ถ้าไม่เข้าใจอะไรในการทำก็พิมพ์ใน Google นะครับถามว่าการทำคลิปใน Reels ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ไปฝึกนะครับ ไปฝึกใน TikTok ทำยังไง เสร็จแล้วก็เอามาลงในช่องตัวเองอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนการทำการเลือกหมูซื้อยังไงทำสั้นๆสัก สิบถึงสิบห้า วิก็พอ สิบ วิ ห้า วิ สิบ วิก็พอนะครับ สั้นๆ สิบ วินี่กำลังดีนะครับ ทุกแต่เดี๋ยวนี้คนจะดูคลิปเนี่ยไม่เกิน สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเป็นคลิปยาวนะ แต่ถ้าเป็นคลิปสั้นสัก สิบ วิ แล้วทำเป็นช็อตๆอย่างนี้ไว้เรื่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ สักระยะหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็พยายามเชิญคน พยายามเชิญคนให้ไม่รู้จักเพจของเราขั้นต้นนะครับ ให้คนติดตามเพจของเราเรื่อยๆก่อน โอเคไหม พยายามเชิญคนนะ พยายามเชิญคน ให้คนรู้จักเพจของเราเรื่อยๆก่อน อย่างเนี้ยผู้ติดตามก็ สองพันห้าร้อย คนอย่างเงี้ยครับ ค่อยๆเชิญคนไปเรื่อยๆนะ เชิญคนไปเรื่อยๆก่อนด้วยแบบระบบออร์แกนิกก่อนนะครับ หรือเชิญคนจาก TikTok ให้กดไลค์กดติดตามนะคะ อะไรอย่างเงี้ย พูดไปเลยไม่ต้องอายนะครับ ทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะสอนยิง ad ใน Facebook ไปหากลุ่มลูกค้าของเรานะครับ กลุ่มลูกค้าของเราที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ยในจังหวัดพิจิตรเนี่ย ให้เขามาออเดอร์ อย่ามองว่าน้อยนะครับ ใครขายของชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่ว่าจะเป็นอาหารชิ้นเล็กชิ้นน้อยๆเนี่ย แหนม สิบ บาท หรือว่า เอ่อ น้ำปลาร้า คุณอย่าคิดว่า ห้าสิบ หกสิบ สามสิบ เนี่ยมันน้อยนะครับ ว่าวันหนึ่งมีออเดอร์สัก หนึ่งร้อย ชุด ชุดละสิบถุงอย่างเงี้ย ถุงละสิบ หรือทำแพ็กเกจมาเลยว่าถุงละสิบห่อ ถุงละร้อย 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 ปกติร้อยนึงขาย เก้าสิบ บาท เก้าสิบ เก้าสิบเก้า บาท อะไรอย่างเงี้ย ตัวเลขก็ตั้งราคาขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยค่อยปรับแต่งเรื่องแพคเกจจิ้งให้มันดูสวยแล้วก็สะอาดกว่านี้ เป็นระบบสุญญากาศนะครับ ที่มันสะอาดกว่านี้ ซีลถุงปิดแบบถุงเลเลย เดี๋ยวมีเครื่องจักรอยู่นะครับ ก็ไปเอาไปใช้นะครับ สำคัญคือพัฒนาฝีมือตัวเองให้ได้สะอาด สดสะอาด ขั้นตอนการผลิตต้องสะอาด หมาแมว อย่าให้เข้าเฟรมกล้องเด็ดขาดนะครับ อย่าให้หมาเลียมือเลียหน้าเลียปากแล้วไปประกอบอาหาร อย่าทำเด็ดขาด เครื่องแต่งกายต้องสะอาดถุงมือ ถุงมือเดี๋ยวนี้มันมีถุงพลาสติกเนี่ยบางๆใส่ในการผลิตนะครับ อย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปลงเรียวทุกวัน ถ้าเราทำสดทำสะอาดทำดีนะครับ โดยเฉพาะคุณภาพของรสชาตินั้นปรับแต่งให้มันอย่าลืมถามรีวิวลูกค้าด้วยเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างคะ ให้เขาอัดคลิปมาบ้างก็ได้สั้นๆ แล้วก็ส่งมาที่เรา แล้วก็เอาคลิปตรงนี้ลงใน TikTok ลงใน Reels นะครับ ขออนุญาตเขาก่อนนะ เพราะว่าบางคนไม่กล้าไม่ชอบบอกสื่อนะ ถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ก็จะได้ส่วนตรงนี้เข้ามาได้ว่า
คุยกับใครอยู่
อัดคลิปอยู่
นั่งนู่นแล้วนะ
โอเค โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามไปอ่ะ
ไม่ได้เข้ามานี่
<coughs> นะครับ ก็ ทำตรงนี้ได้ก่อนเดี๋ยวพี่สอนยิง ad ยิง ad เนี่ยคือการทำระยะล่นนะครับทำการระยะเขาเรียกว่าไม่ไม่อยากรอนาน แต่ต้องมีเรื่องราวอยู่ในเพจซะก่อนนะ มีเรื่องราวอยู่ในเพจซะก่อน เรื่อยๆซะก่อนนะ ไม่ใช่ว่าปึ๊บปั๊บก็จะยิงเลยไม่ได้ ต้องมีเรื่องราวซะก่อน โอเคไหม ประมาณนี้ไปทำเดี๋ยวพี่อ่านลง YouTube ให้นะครับ ก็ ฝากถึง บุคคลท่านอื่นด้วยนะครับ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ เดี๋ยว Ep ที่สอง Ep แรกก็คือปูให้เฉย Ep ที่สองก็สอนยิง ad นะครับผูกบัญชี ad ยังไง เอออย่าลืมไปเปิดบัตร เอ ที เอ็ม ระหว่างเนี้ย เอาจริงแล้วเนี่ยไปธนาคารกสิกรแนะนำนะ ก็ไปเปิดบัตร เอ ที เอ็ม ซะ แล้วก็บอกว่า หนูเอาไว้ให้ลูกค้าโอนเงินออนไลน์แล้วก็ยิง ad โฆษณาใน Facebook ในสื่อโซเชียลมีเดีย ให้เขาเปิด บัตร เอ ที เอ็ม เนี่ย ให้เขาเปิดระบบบัญชีหักเงินออนไลน์ให้เราด้วยเลยนะครับ ในการยิง ad โฆษณา เดี๋ยวจะสอนการผูกบัตรกับบัญชี ad นะครับ มันต้องมีการผูกบัตรกับบัญชี ad ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะต้องเสียเงินเสียทอง ลองทำดูก่อนให้มันดีที่สุดนะครับ อย่างเนี้ยบิลของผมรอบนี้ก็ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ยิงเดือนละ ห้าหมื่น สำหรับโครงการ สี่ห้าหมื่น ต่ำๆนะครับ แต่แต่ แหนมรสสุคนเนี่ยยังไม่ต้องถึงขนาดนั้น เดือนหนึ่งตั้งไว้เลยสัก สี่พัน ห้าพัน พอ สี่พัน ห้าพัน เราต้องได้กลับมาหลายหมื่นกว่านั้นนะนึกภาพไหมยิง ห้าพัน ได้ กำไรสัก สองหมื่น สามหมื่น ต่อเดือน ขั้นต้นตั้งไว้อย่างนั้นก่อนนะครับทำไปเรื่อยๆ หาลูกค้าให้มากที่สุดจากโลกออนไลน์แบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมสำคัญที่สุดคือต้องมี story ในเพจนะครับ มี story ใน TikTok มี story ใน Reels นะครับ ดังนั้นมีให้เมียมีสักสองอาทิตย์ก่อนค่อยยิง ad อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนค่อยยิง ad ดังนั้นระหว่างเนี้ยมันจะเหนื่อยหน่อย ให้เข้าใจธรรมชาติของมันก่อนว่าเราต้องเหนื่อยในการหาลูกค้า เราต้องเหนื่อยในการถามหาคนที่ทำรีวิวให้เราหน่อยให้เราหน่อยนะครับ เมื่อเขาทำให้เราแล้วเนี่ยต้องขอบคุณเขานะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเรื่องราวเหล่านี้มาลงในเพจของเรานะครับ แล้วก็ใช้ยิง ad เดี๋ยวจะสอนว่าทำแบบนี้ยิง ad ยังไงทำคลิปยิง ad ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆสอนนะครับ ทำง่ายสุดคือ TikTok กับ Reels นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีอยากจะให้โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KineMaster ไว้ในโทรศัพท์ อันนี้ก็จะดีมากนะครับ KineMaster นะทุกคน อันนี้สำหรับทำคลิปแบบ คือง่ายสะดวกแล้วก็เป็นมืออาชีพนะครับ อันนี้ถ้าเป็นลักษณะของแอปพลิเคชันที่ใช้กับสมาร์ทโฟนนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ KineMaster นะครับ ไปโหลดมาจาก App Store หรือ Play Store นะครับ ในโทรศัพท์โหลดเก็บไว้เลยนะครับ ตัดต่อคลิปได้มืออาชีพใส่ ฟังก์ชันใส่แอนิเมชันใส่ green screen ได้จากโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าเราถ่ายคลิปมาหลายๆช็อตเรามาตัดจากตรงนี้ มันจะดูน่าสนใจกว่านะครับ อันนี้ย่นให้สำหรับมืออาชีพที่มือใหม่อยากเป็นมืออาชีพนะครับ แต่สำหรับผมนั้นผมใช้ Premiere Pro กับ After Effects ในการทำคลิปนะครับ มันจะใช้สำหรับทำภาพยนตร์นะครับ ก็จะมีมีส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างเนาะไม่ใช่ว่า Animation หรือ Green Screen อันนี้ลงลึกไปแล้ว เอาละรถสุคนก็ไปลองทำดู ใครที่เข้ามานะครับ ก็ไปลองทำดูวันนี้ฝากไว้นะครับ อะไรก็แล้วแต่เมื่อคุณมี product หรือผลิตภัณฑ์แล้วอย่ามองข้ามนะ มันทำเงินให้คุณแบบทวีหรือมหาศาล ถ้าคุณเล่นสื่อโซเชียลเป็นนะครับ ถ้าคุณทำเอ่อเขาเรียกว่าทำตัวตนทำ story ในเพจได้นะครับ ในในโปรไฟล์ของคุณได้แล้วเนี่ย ความน่าเชื่อถือมันจะเกิดนะครับ อย่าลืมว่าคนที่ซื้อคุณอยู่นะตอนนี้คือคนที่รู้จักคุณ แต่ถ้าเกิดคุณทำให้คนที่ไม่รู้จักคุณ แต่เห็น product ของคุณแล้วอยากกินอยากชิมนั้น โคตรเจ๋งเลยนะครับ มันจะขายได้ทั่วประเทศเลย วันนี้เริ่มจากจังหวัดพิจิตรก่อน สู้ๆนะครับ เดี๋ยวรอ Ep สองนะ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยทักมาดู เอ่อเขาเรียกว่าทำเพจตัวเองเนี่ยให้มีเรื่องราวสักสองสัปดาห์ก่อน ระหว่างเนี้ยถ้าอยากจะทำคลิปทำไม่เป็นติดขัดตรงไหนถาม Google ถามไม่ได้ก็ทักมาหาพี่แล้วกัน แต่ต้องทำจริงทำสม่ำเสมอทำอะไรก็แล้วแต่ทำครั้งแรกมันจะยาก พอทำได้แล้วทำวนซ้ำ loop ไปเรื่อยๆหมุนวนอยู่เงี้ยทำทุกวันทำสม่ำเสมอต้องมีวินัยในการทำนะ ต่อให้ติดธุระประปรางลูกป่วยพ่อเจ็บก็ต้องทำทำวน loop อยู่อย่างเงี้ยนะครับ อย่าอย่าทำแบบสามวันดีสี่วันไข้อย่าทำนะครับ อย่าทำตั้งแต่เริ่มต้นพี่ก็จะเหนื่อยไปด้วยนะครับ ถ้าจะทำผมผมชอบคนที่ตั้งใจกับมันจริง ๆ ถ้าไม่ตั้งใจกับมันจริงอย่าทำนะครับ เหนื่อยเราด้วยแล้วผมมีเวลาน้อยนะครับเจ้าก็จะเวลามาสอนให้โอเคเนาะสวัสดีครับ